อุปกรณ์ในการสร้างรูปสามเหลี่ยม 1. ดินสอ นะครับอันนี้นักเรียนจะใช้เป็นดินสอไม้นะครับหรือดินสอกดก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะครับแต่เหลาปลายให้มันแหลมนะครับเพื่อจะได้ขีดเส้นได้ง่ายๆนะครับ 2. ยางลบนะครับยางลบดินสอนักเรียนก็หาที่มันสามารถลบได้สะอาดนะครับ 3. ไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัดก็ขอให้นักเรียนใช้ในส่วนที่มีหน่วยเซนนะครับแล้วก็ถ้าจะเผื่อสำหรับการเรียนในเรื่องอื่นต่อไปก็ให้มันมีหน่วยนิ้วด้วยแต่ตอนนี้ ให้เลือกใช้บรรทัดที่มีหน่วยเซนติเมตรไว้ก่อนนะครับ 4. ปากกานะครับปากกาที่ใช้ในการเรียนเกี่ยวกับเรขาคณิตนะครับสำหรับของครูนั้นจะมีทั้งหมด3สีนะครับก็เป็นปากกาลูกลื่นนะครับสีน้ำเงินนะครับสีแดงแล้วก็สีดำนะครับแต่ละสีก็ใช้ในการสร้างรูปเรขาคณิตนะครับที่ แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นการบอกขนาดในการขีดเส้นนะครับด้านของรูปเรขาคณิตต่างๆนะครับ5ไม้โปรเทคเตอร์นะครับมันมี2แบบนะครับเป็นแบบไม้บรรทัดกับแบบครึ่งวงกลม นะครับเราใช้แบบครึ่งวงกลมนะครับสำหรับประถมแล้วก็ มัธยมต้นนะครับสำหรับบางชั้นที่ใช้แล้วก็ใช้ไม้ครึ่งวงกลมที่วัดขนาดของมุมได้ก็ไว้การสร้างมุมนะครับหรือวัดขนาดมุมตามที่เราต้องการ นะครับหลักๆก็จะมี5อย่างนี้นะครับที่ใช้ในการ สร้างรูปเรขาคณิตสำหรับครั้งนี้ก็เป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยม นะครับ การสร้างรูปสามเหลี่ยมครั้งที่1นะครับก็เป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยมเมื่อมีการกำหนดความยาวของด้านทั้ง3ด้านมาให้นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่1สร้างรูปสามเหลี่ยมปตท ให้ด้านปตยาว5เซนติเมตรด้านปทยาว6เซนติเมตรและด้านตทยาว7เซนติเมตร นะครับเวลาสร้างรูปสามเหลี่ยมนะครับเรียนอ่านโจทย์อาจจะหลายครั้งหน่อยนะครับเพื่อทำความเข้าใจ นะครับแล้วก็ คิดภาพตามไปด้วยนะครับพยายามคิดภาพตามไปด้วยเพื่อฝึกกระบวนการคิดนะครับเป็นการสร้างภาพนะครับในหัวของเราขึ้นมาก่อนแต่หลายๆคนอาจจะยังไม่คล่องตรงนี้นะครับเพราะนั้นในเบื้องต้นเวลาก่อนที่เราจะสร้างรูป เรขาคณิตนะครับหรือรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับเราควรจะ ใช้นะครับดินสอนะครับหรือปากกาของเรานะครับวาดรูปคร่าวๆนะครับที่มันจะมีจินตนาการถ้าเราคิดในหัวเนี่ยมันจะมองไม่เห็นภาพแต่เราลงมือเขียนลงไปในกระดาษนะครับจากกระดาษที่เป็นกระดาษทดนะครับหรือในตัวกระดาษสร้างเลยก็ได้แต่สำหรับครูก็คือ อยากให้นักเรียนนะครับสร้างรูปนี้นะครับไว้มุมขวาบนนะครับของกระดาษที่ใช้ทำงาน นะครับหรือด้านใต้โจทย์ด้านขวาบน นะครับนี้เราก็สร้างมาคร่าวๆก่อนนักเรียนก็สังเกตดูว่าจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมปตทนะครับและให้ด้านปตยาว5เซนติเมตรโดยส่วนใหญ่เราพยายามจะสร้าง ฐานของรูปสามเหลี่ยมก่อน นะครับอันนี้เราครูใช้มือนะครับนะลากเมาส์มาเขียนนะครับ เอาปตก่อนเขาบอกปตยาว5เซนแล้วก็ขีดอันนี้เราไม่ต้องเท่าความยาวจริงนะครับอันนี้เราแค่จำลองคร่าวๆว่าหน้าตามันน่าจะประมาณนี้นะครับก็ขีดเส้นนะครับ นะครับปตยาว5เซน จากนั้นปทยาว6เซนติเมตรเราก็เขียนปทนะครับขีดเส้นไปยึกยือก็ไม่เป็นไรให้มันเห็นภาพคร่าวๆว่าสามเหลี่ยมที่เราจะสร้างหน้าตาแบบนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งคือตทยาว7เซน จากนั้นก็ใส่ตัวเลขลงไป5 6 7นะครับหน่วยยังไม่ต้องใส่เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าหน่วยเซนติเมตรเดี๋ยวค่อยไปกำกับในรูปจริงที่เราจะสร้างโดยใช้เครื่องมือ ที่ได้แจ้งไว้ในเบื้องต้นนะครับอันนี้มันแค่คร่าวๆให้เห็นภาพว่าเฮ้ยถ้าจะเริ่มสร้างเราจะเริ่มสร้างยังไงนะครับให้เขียนรูปคร่าวๆก่อนเพราะฉะนั้นขั้นที่1ของการสร้างรูปสามเหลี่ยมก็คือให้สร้างรูปคร่าวๆนะครับของ รูปสามเหลี่ยมตามที่โจทย์กำหนดมาให้ นะครับ ต่อมาครับขั้นที่1เสร็จแล้วเราก็มาขั้นที่2นะครับขั้นที่2ก็รู้แล้วว่าเราต้องสร้างอะไรก่อนสร้างฐานก่อนคือสร้างปต ที่ยาว5เซนนักเรียนก็ ใช้ไม้ทัดวัดนะครับแล้วก็ขีดเส้นขึ้นมานะครับให้มันยาว5เซนติเมตรแล้วก็กำหนดให้มันชื่อปต นะครับแล้วก็กำหนดลงไปนะครับ ขีดมาแล้ว5เซนก็กำหนดไปบางทีที่ไม่ว่างเราอาจจะใช้5ซมนะครับใช้คำว่าซมแทนเซนติเมตรก็ได้ถ้าเกิดที่เราไม่พอ นะครับเพราะฉะนั้นขั้นแรกเราได้ฐานของรูปสามเหลี่ยมตามการวาดรูปคร่าวๆมาแล้วนะครับเป็นปตยาว5เซนติเมตร จากนั้นนะครับ เนื่องจากการสร้าง นะครับด้านที่เหลือทั้งสองด้านนั้นถ้าเราใช้ไม้ทัดสร้างเนี่ยกว่าเราจะหาจุดบรรจบที่เป็นจุดทอได้เนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างนาน นะครับก็เลยให้ใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งทางเลขาคณิตคือใช้วงเวียน นะครับเราก็นำวงเวียนมาครับปักที่จุดตอนะครับเอาไอ้แหลมๆปักที่จุดตอ นะครับแล้วก็ออกก่อนจะนำไอ้แหลมๆมาปักที่จุดตอเราต้องไปกางวงเวียนนะครับให้ยาว เท่ากับ6เซนกับ7เซนนะครับเพราะนั้นเราเริ่มที่ด้าน7เซนก่อนนะครับเอาจุดแหลมๆวางที่ตอนะครับแล้วก็ไปกางวงเวียนยาวให้ได้7เซนติเมตรจากนั้นขีดส่วนโค้งนะครับขีดส่วนโค้ง นะครับอันนี้คือส่วนโค้งจากตอนะครับไปส่วนโค้งนั้นก็คือ7เซน จากนั้นก็มากางวงเวียนใหม่นะครับวัดเป็นยาว6เซนปักไว้ที่จุดปอ นะครับแล้วก็ขีดส่วนโค้งนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าส่วนโค้งมันตัดกันนะครับ วงเวียนที่ยาว7เซนกับ6เซนเราใช้การขีดส่วนโค้งตัดกัน จากนั้นเราก็ได้จุดตัดมาจุดหนึ่งนะครับกำหนดจุดให้เป็นจุดทอ จากนั้นเราก็รู้แล้วว่าอันนี้มันคือจุดยอดมุมของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับเพราะนั้นก็ลากเส้นนะครับสีแดง จาก ปไปทอนะครับได้เส้นหนึ่งนะครับเส้นนี้ยาว6เซนนะครับเพราะเรากางวงเวียนที่ฝั่งนี้6เซน อีกฝั่งหนึ่งนะครับจากตอไปทอนะครับหรือตอทอนั่นเอง ยาว7เซนนะครับเราก็เขียนกำกับ7เซนเพราะนั้น ตอนนี้แล้วครับเราก็ได้รูปสามเหลี่ยมตามที่โจทย์กำหนดมาให้แล้วก็คือรูปสามเหลี่ยมปตทที่มีด้านปตยาว5เซนด้านปทยาว6เซน และด้านตทยาว7เซนติเมตร นะครับ ฉะนั้นถ้าจำลองภาพนะครับในการทำงานลงในสมุดนะครับสมมุติเรามี กระดาษนะครับเป็น กระดาษสมุดนะครับสองฝั่ง นะครับเราลอกโจทย์เสร็จปุ๊บเราเขียนรูปคร่าวๆก่อนเรียกคือรูปคร่าวๆไว้ด้านบนกระดาษอย่างที่บอก จากนั้นก็สร้างรูปนะครับเรขาคณิตตามจริงนะครับโดยใช้อุปกรณ์ด้านนี้ นะครับเรียบร้อยลงในสมุดเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วปุ๊บ สิ่งสำคัญที่นักเรียนจะได้คะแนนนะครับเวลาจะสอบถ้าเกิดเป็นการสอบปฏิบัติในการสร้างรูปสามเหลี่ยม นอกจากวาดรูปคร่าวๆวาดรูปจริงลงไปแล้วนะครับนักเรียนจะต้องเขียนวิธีการสร้าง อันนี้ครูสมมุติเฉยๆว่ามี5ข้อนะครับอันนี้นักเรียนก็เขียนขั้นตอนการสร้างนะครับ ขั้นที่1นะครับวาดรูปคร่าวๆ ขั้นที่2นะครับสร้างปทยาว5เซนติเมตรใช้อะไรด้วยว่าไป2กลางวงเวียนขนาด7เซนติเมตรใช้จุดตอเป็นจุดหมุนขีดส่วนโค้ง ไว้1เส้นนะครับจากนั้นมากางวงเวียนยาว6เซน นะครับ เอา จุดแหลมๆนะครับเอาด้านแหลมของวงเวียนไปปักไว้จุดปอขีดส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนโค้งเดิม นะครับได้จุดตัดตั้งชื่อจุดตัดว่าจุดทอ จากนั้นลากเส้นตรงส่วนของเส้นตรงปท นะครับแล้วก็กำหนดขนาดไป6เซน แล้วก็ลากส่วนของเส้นตรงตทนะครับแล้วก็เขียนกำหนดขนาดไป7เซน นะครับอันนี้ก็จะจบ วิธีการสร้างทั้งหมดให้ครบถ้วนก็จะประกอบด้วยรูปคร่าวๆ รูปที่สร้างจริงแล้วก็วิธีการสร้าง นะครับก็นักเรียนลองสร้างดูนะครับอาจจะสร้างหลายครั้งหน่อย นะครับก็เดี๋ยวถ้าคล่องเราก็จะใช้อุปกรณ์แล้วก็สามารถที่ทำให้มัน ออกมา เป็นไปตามที่โจทย์กำหนดแล้วก็สวยงามเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับการสร้างรูปสามเหลี่ยมปตทนะครับ เราก็ ลากส่วนฐานก่อนนะครับปตนะครับยาว5เซนติเมตรนะครับก็เอาดินสอนะครับ ขีดนะครับตามขนาดความยาว ตามไม้บรรทัดนะครับ5เซนติเมตรแล้วก็กำหนด ชื่อด้านนะครับปต แล้วก็ใส่ขนาดของความยาวด้านเป็น5เซนติเมตร นะครับอันนี้นักเรียนใช้ดินสอก่อนนะครับในการลากเส้นนะครับแล้ว จากนั้นนะครับ เราก็มากำหนด ความยาวด้านตทนะครับต่อไปยาว7เซนนะครับ อันนี้เราจะทำปทหรือตทก่อนก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวจะทำด้านตทให้ดูก่อน วัดขนาดความยาวจากไม้บรรทัดแล้วนะครับวงเวียน นะครับเอาด้านแหลมปักที่จุดตอแล้วก็ขีดส่วนโค้งนะครับ อันนี้จะเป็นการทำความยาวด้านปท6เซนนะครับเอาไม้บรรทัดวางนะครับแล้วก็วงเวียนจุดไว้ที่0นะครับสำหรับเหล็กแหลม นะครับได้ความยาว6เซนแล้วนะครับ ก็เอาเหล็กแหลมมาปักที่จุดปนะครับเขียนส่วนโค้งให้ตัดกันนะครับให้ตัดกันก็พอนะครับไม่ต้องเขียนยาวเมื่อได้จุดตัดแล้วนะครับก็กำหนดจุดตัดจุดนี้นะครับ นะจุดลงไปด้วยดินสอนะครับแล้วก็ตั้งชื่อให้นะครับตามโจทย์กำหนดก็คือ จุดทอ นะครับเอาปากกาน้ำเงินเป็นตัวเขียนตัวอักษรทั้งหมด นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาลากเส้นเชื่อมจุดนะครับเอาด้านตทก่อนนะครับด้านตทก่อน นะครับด้วยดินสอแล้วก็ต่อไปเป็นด้านปทนะครับ จากนั้นนักเรียนก็มากำหนดความยาวด้าน นะครับตามที่โจทย์กำหนด นะครับก็เดี๋ยวจะนำไม้บรรทัดนะครับ กับปากกาแดงนะครับมาขีดทับเส้นดินสออีกทีนึงนะครับอันนี้5เซนนะครับอันนี้มันเท่า5เซนอยู่แล้ว นะครับขีดทับไป เพื่อให้เห็นความชัดเจนในการสร้างนะครับต่อไปอันนี้ครูวัดให้ดูครับว่า7เซนจริงนะครับแล้วเราก็ขีดทับ ด้วยปากกาแดง นะครับ ก็ได้ด้านตทนะครับก็ใส่ไป7เซนติเมตรก็ใส่7ซมได้ นะครับต่อไปด้านปทนะครับอันนี้ก็วัดให้เห็นว่ายาว6เซนแล้วก็เอาปากกาแดงขีดทับอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็กำหนดความยาวด้านด้วยปากกาน้ำเงิน6เซนติเมตรก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างรูปสามเหลี่ยมปตทตามที่โจทย์กำหนด การสร้างรูปสามเหลี่ยมครั้งที่ 2 เมื่อกำหนดความยาวของด้านและขนาดของมุมมาให้ ตัวอย่างที่ 2 สร้างรูปสามเหลี่ยมมรวให้มรยาว4เซนติเมตร มุมมรวมีขนาด120องศาและรวยาว 5.5 เซนติเมตร แล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมมานะครับว่ารูปสามเหลี่ยมมรวเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด ในส่วนนี้ถ้านักเรียนยังไม่ได้สร้างนะครับเราดูจากโจทย์ก็ลองคิดดูนะครับว่ารูปสามเหลี่ยมที่เราสร้างน่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด โดยดูจากบริบทของโจทย์นะครับเขามีการกำหนดขนาดของมุมมาให้1มุม ซึ่งมันเป็นมุม120องศานะครับนักเรียนก็น่าจะพอคาดเดาได้ว่ารูปสามเหลี่ยม นะครับที่จะสร้างนี้น่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยม มุมฉากมุมแหลมหรือสามเหลี่ยมมุมป้าน นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับเพราะว่าขนาดมุม1มุมนะครับเป็น120องศาก็เป็นมุมป้าน นะครับขั้นแรกของการสร้างรูปสามเหลี่ยมมรวตามโจทย์กำหนดคือเราต้องวาดรูปคร่าวๆขึ้นมาก่อน นะครับเราก็ลากเส้นนะครับ ใช้ไม้บรรทัด ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เพื่อให้มัน ไม่ใช้เวลามากนะครับเราก็สามารถขีดเส้น นะครับใช้มือนะครับเขาเรียก freehand sketch นะครับในการร่างรูปขึ้นมาได้เลย นะครับก็จะได้มรนะครับก่อนเป็นส่วนฐานยาว4เซนติเมตร นะครับแล้วก็ใส่มรนะครับแล้วก็ใส่เลข4ลงไปจากนั้นมากำหนดมุมรอนะครับที่กำหนด120องศาอันนี้เราขีดให้มันเป็นมุมป้านเท่านั้นไม่จำเป็นต้องเท่ากับ120องศา เป็นแนวโน้มของมุมเท่านั้นเองนะครับก็จะได้เส้นรอวนะครับยาว 5.5 เซนติเมตรนะครับใส่ตัวเลขลงไปเฉยไม่ใช่เท่ากับความยาวจริง จากนั้นก็ขีดเส้นมวปิดไปนะครับอันนี้ก็คือได้รูปคร่าวๆแล้วนะครับรูปนี้น่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยม มุมป้านนะครับมรวอย่างที่เห็นนะครับทีนี้เรามาสร้างจริงนะครับเมื่อเราสร้างจริงก็ต้องใช้อุปกรณ์และเครื่องมือ นะครับก็เริ่มสร้างตามรูปคร่าวๆที่เราเริ่มสร้างนั่นแหละครับก็เริ่มจากการขีดเส้นนะครับมรนะครับให้ยาวเท่ากับ4เซนติเมตรก็เอาไม้บรรทัดวัดนะครับแล้วก็กำหนดขนาดลงไปนะครับ4เซนติเมตรในรูปเราจะใส่4ซมก็ได้นะครับ จากนั้นจุดสำคัญสำหรับข้อนี้คือการกำหนดขนาดมุมนะครับซึ่งเขากำหนดขนาดมุมมาให้ว่ามุมรอนะครับหรือมรวนั้นมีขนาด120องศา เราก็ต้องนำไม้โปรเจคเตอร์นะครับหรือไม้ครึ่งวงกลมสำหรับสร้างมุมหรือวัดมุมนะครับ มากำหนดนะครับที่จุดรอให้มีขนาด120องศาแล้วก็เขียนแนวโน้มของเส้น นะครับที่จะเป็นมุม120องศาไว้นะครับนี้เราลากได้ยาวหน่อยนะครับเพราะเรายังไม่รู้ว่าการกำหนด ความยาวรอวนั้นมันจะยาวมากน้อยแค่ไหนเราก็กำหนดแขนของมุมนะครับอีกด้านหนึ่งให้เป็น เส้นล่างๆอาจจะใช้ดินสอขีดไว้ก่อน แล้วก็กำหนดที่มุมว่ามุมนี้เราต้องการ120องศาจากการที่เราสร้างแนวโน้มของ แขนของมุมไว้แล้วอีกด้านหนึ่งจากนั้นก็มากำหนดขนาดของรอวโดยใช้วงเวียนนะครับช่วยในการกำหนดขนาดก็นำวงเวียนไปวัดความยาวกับไม้บรรทัดให้ได้ 5.5 เซนติเมตร นำปลายแหลมมาปักที่จุดรอนะครับแล้วก็เขียนส่วนโค้งให้ตัดเส้นแขนของมุมที่เราล่างไว้อีกเส้นหนึ่งจะได้จุดตัด1จุดนะครับจุดนี้เรียกจุดวนะครับเพราะนั้นตอนนี้เราได้แล้วว่าจากจุดรอถึงจุดวเนี่ยยาวเท่ากับ 5.5 เซนติเมตรนะครับจากนั้นเราก็เขียนเส้นทับอีกเส้นหนึ่งนะครับให้หนาขึ้นนะครับก็จะเป็นด้านรอวที่ยาว 5.5 เซนติเมตรนะครับเพื่อสร้างรูปสามเหลี่ยมให้ครบก็ต้องขีดส่วนของเส้นตรงอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือมวนะครับ ขีด นะครับก็จะได้รูปสามเหลี่ยมมรวตามที่โจทย์กำหนด นะครับจากนั้นนักเรียนก็มาดูนะครับว่ารูปสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นนะครับมันก็มีความเป็นไปได้อยู่ ว่าเราจะดูจากการกำหนดของด้านหรือการกำหนดของมุมนะครับถ้าเป็นการกำหนดของมุมนะครับรูปสามเหลี่ยมมรวก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน แต่ถ้าเป็นการกำหนดโดยใช้ด้านเป็นเกณฑ์นะครับเราก็จะเห็นว่าด้านมรยาว4เซนติเมตรด้านรวยาว 5.5 เซนติเมตร และด้านมวเป็นด้านที่ยาวที่สุดซึ่งไม่น่าจะยาวเท่ากับ ด้านใดด้านหนึ่งทั้งสองด้านที่เหลือเพราะนั้นทุกด้านน่าจะยาวไม่เท่ากันเราก็พอสรุปได้ว่า รูปสามเหลี่ยมมรวนะครับจะถ้าเรียกโดยใช้ด้านเป็นเกณฑ์ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าด้วย เอามาดูการสร้างลงในกระดาษนะครับ ขั้นแรกเรามีกระดาษสมุดอยู่2หน้านะครับ เราก็เขียนรูปคร่าวๆไว้ด้านบนนะครับลอกโจทย์มาเขียนรูปคร่าวๆไว้ จากนั้นก็สร้างจริงนะครับในด้านล่างแล้วก็แบ่งพื้นที่กันให้พอดีนะครับก็จะได้รูปสามเหลี่ยมตามต้องการจากนั้น เพื่อจะให้เกิดความเข้าใจนักเรียนจะต้องมาเขียนนะครับเรื่องของขั้นตอนการสร้างนะครับตั้งแต่ขั้นที่1จนถึงขั้นสุดท้ายที่นักเรียนเป็นคนกำหนดขึ้นมาเอง นะครับโดยส่วนใหญ่การเขียนวิธีการสร้างก็จะช่วยให้เราได้ทบทวนนะครับ เรื่องของความเข้าใจในการสร้างมุมด้าน นะครับแล้วก็การใช้เครื่องมือนะครับซึ่งก็จะส่งผลต่อการเรียนในชั้นสูงขึ้นนะครับที่นักเรียนจะได้เจอต่อไป นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การสร้างรูปสามเหลี่ยมมรวนะครับ ซึ่งเป็นการกำหนดความยาวด้านให้1ด้าน แล้วก็กำหนดขนาดมุมให้1มุม นะครับ เริ่มต้นเราสร้างฐานของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ก่อนนะครับ ก็คือมร นะครับ ยาวเท่ากับ4เซนติเมตรนะครับ ใช้ดินสอกับไม้บรรทัดนะครับ เป็นการกำหนดขนาด นะครับ เมื่อได้ความยาวตามที่ต้องการคือ4เซนติเมตร แล้วก็กำหนดชื่อด้านนะครับ มร แล้วก็ใส่ความยาวนะครับ ตามที่จะกำหนดก็คือ4เซนติเมตร นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อมาคือการสร้างมุม แล้วก็ใช้ไม้โปรเทคเตอร์ครึ่งวงกลมนะครับสำหรับการสร้างมุม วางจุดนะครับกึ่งกลางของไม้โปรเทคเตอร์ให้ตรงกับจุดรอนะครับ เราจะสร้างที่จุดรอ จากนั้นกำหนดนะครับ120 องศานะครับ เป็นมุมป้านนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็คือมุมป้าน 120 องศากำหนดด้วยดินสอจุดไว้ นะครับ จุดให้ตรงเรียบร้อยนะครับ ก็ขยับ นะครับนำบรรทัดมาขีดนะครับ อันนี้เป็นเส้นล่างของขนาดมุมนะครับ เพราะนั้นเราจะขีดยาวพอสมควรนะครับ เราไม่ต้องเน้นมากนะครับ ก็ใช้ดินสอขีด อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มของขนาดมุม 120 องศา ก็ใช้ปากกาน้ำเงินกำหนดขนาดของมุมไว้ 120 องศา จากนั้นนะครับ ด้านนี้เขากำหนดมาแล้วนะครับ กำหนดด้านมาเราใช้วงเวียนช่วยนะครับ ในการกำหนดขนาด นำไม้บรรทัดมาวางนะครับ เอาเหล็กแหลมปักที่จุดศูนย์กำหนดขนาดของด้านรวให้ยาว5 เซน 5.5 เซนติเมตร เราก็ใช้วงเวียนกำหนดขนาด 5.5 เซนติเมตร จากนั้นนำด้านแหลมนะครับ มาปักที่จุดรอ นะครับ แล้วก็เขียนศูนย์โค้งตัดแนวเส้น 120 องศาของเราที่ทำไว้นะครับ จะได้จุดตัด 1 จุด ตรงนั้นก็คือขนาดความยาวของรวนะครับ เท่ากับ5เซนติเมตร เพราะนั้นจุดตัดนั้นก็เลยมีชื่อว่าจุดว นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ด้านรวแล้วนะครับ มีเป็นแขนของมุม 120 องศา จากนั้นเราก็ขีดส่วนของเส้นตรงนะครับ มว นะครับ ให้ครบ 3 ด้านของรูปสามเหลี่ยม นะครับ ก็ลากเส้นนะครับ จากจุดมไปจุดวนะครับ ใช้ดินสอเขียนก่อน นะครับ ตอนนี้เราไม่สนใจขนาดความยาวนะครับ ตอนนี้เราได้สามเหลี่ยมมรวแล้ว นะครับ อย่าลืมกำหนดขนาดด้านรวที่โจทย์กำหนดให้ 5.5 เซนติเมตร นะครับ เมื่อเราได้ครบทุกด้านแล้วนะครับ เราก็มาใช้ปากกาแดงนะครับ กับไม้บรรทัดขีดเส้นดินสอทับอีกทีหนึ่งเพื่อให้เห็นความชัดเจนในการสร้าง นะครับ มรยาว 4 เซนนะครับ เราขีดเส้นสีแดงนะครับทับไป นะครับ จากนั้นก็มาด้านรวต่อนะครับ 5.5 เซนติเมตรขีดทับไป แล้วก็ด้านสุดท้ายนะครับ มว นะครับ ก็จะได้ รูปสามเหลี่ยมต้นการนะครับ